อ่ะสวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธปืนประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามารู้จักกับสุดยอดอาวุธปืนกลนะครับของกองทัพเยอรมันเนี่ยที่มีความน่ากลัวมากที่สุดอีกปืนปืนหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่2เลยทีเดียวนะครับ ปืนกลที่จะนำมาเสนอเนี่ยมีชื่อเรียกกันว่าปืน MG42 นะครับหรือเรียกกันว่า MG42 นั่นเอง ความน่ากลัวของ MG42 เนี่ยมันก็มีที่มาจาก หลายสนามรบนะครับ แต่ในสนามรบที่เป็นที่โดดเด่นที่สุดหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็คือสมรภูมิดีเดย์นะครับ โดยกองทัพสัมพันธมิตร หรือกองทัพอเมริกาเนี่ยทำการยก พลขึ้นบกนะครับ ในเวลานั้นเนี่ยก็ต้องเผชิญกับการสูญเสียอย่างหนักนะครับ เนื่องจากการต้านทานจากกองทัพเยอรมัน รวมไปถึง การต่อต้านการยกพลขึ้นบกจากป้อมปืนกล MG42 นะครับ โดย MG42 เนี่ยมันมีความน่ากลัวหลายอย่างนะครับ เช่น เสียงดังที่น่ากลัวในเชิงจิตวิทยานะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับลำกล้องของปืนนะครับ ที่เวลายิงต่อเนื่องแล้วเนี่ยเมื่อลำกล้องปืนร้อนนะครับ MG42 เนี่ยถูกออกแบบมาให้สามารถเปลี่ยนบริเวณลำกล้อง ใส่ลำกล้องใหม่ แล้วก็ยิงต่อได้เลยทำให้ไม่เกิดปัญหาปืนติดขัดนอกจากความร้อนสะสม โดย MG42 เนี่ยนะครับเริ่มทำการผลิตในปี 1942 นะครับแล้วก็โดยถูกพัฒนาต่อยอดมาจากปืนรุ่นเก่าอย่าง MG34 MG42 นั้นเนี่ยสามารถทำการผลิตได้ง่ายนะครับ มีต้นทุนในการผลิตที่ไม่แพง แล้วก็มี ข้อได้เปรียบคือใช้งานได้ง่ายมากนะครับ ใช้ผู้ใช้งานเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยใช้ประมาณ 2 คนนะครับ ก็คือคนยิงแล้วก็คนป้อนกระสุนนั่นเอง ที่สำคัญเนี่ยยังสามารถทำการยิงอย่างต่อเนื่องได้เป็นเวลานานนะครับ อัตราการยิงโดยเฉลี่ยเนี่ยสามารถทำการยิงได้สูงถึง 1,200 นัดต่อนาทีนะครับ ระยะยิงหวังผลเนี่ยจะอยู่ที่ 200 ถึง 2,000 เมตร แล้วก็สามารถเตรียมการยิงได้ในเวลาอันสั้นนะครับ แค่วางขาตั้งขาซ้ายปุ๊บใส่สายกระสุนเข้าไปก็ทำการยิงได้เลย ยุทธวิธีที่ทำให้ MG42 เนี่ยมีความน่ากลัวก็คือการใช้ยิงเพื่อกดดันข้าศึกนะครับ หรือการยิงสกัดการบุกรุกเข้ามาในแนวของข้าศึกนะครับ เนื่องจากว่า ทหารเพียง 2 คนที่มี MG42 เนี่ยสามารถหยุดยั้งการบุกโจมตีแบบคลื่นมนุษย์หรือ Human Wave ได้เป็นอย่างดีนะครับ จนทำให้ MG42 เนี่ยได้ฉายาว่ากรงเลื่อยสังหารของ ฮิตเลอร์นะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบในการพัฒนาปืน SIG MG710 ของสวีเดนอีกด้วยนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นความน่ากลัวของ MG42 นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาคลิปวิดีโอนะครับที่มีการใช้งานปืน MG42 เนี่ยใส่ไว้ตรงคำอธิบายคลิปด้านล่างด้วยนะครับ สามารถไปคลิกดูได้สำหรับวันนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ